ทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอัปเดตอาการนิดนึง ตอนนี้จะบอกว่าเสียงดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ แต่ถามว่ารักษายังไง <coughs> เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังค่ะว่ารักษายังไงนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ไปหาหมอเลยนะ ตั้งแต่วันที่เสียงหาย ก็คือยาที่หมอให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ไอนะคะ แล้วก็ยาแบบเหมือนยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีทานสิ่งที่ทานเพิ่มเนี่ยก็คือทานเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ก็คือมื้อละเม็ด แล้วก็ดื่มน้ำขิงปกติอะไรอย่างนี้ แล้วก็ช่วงแรกๆอะค่ะ มันเหมือนเสมหะมันจะเยอะใช่ไหมแต่พอหลังจากนั้นถัดไปประมาณวันสองวันเนี่ยค่ะ อาการเสียงก็คือค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็เสมหะค่อยๆน้อยลง ตอนเนี้ยคือเสียงอ่ะมันจะไม่มีทางแบบว่าเสียงแบบวันนี้หนักมากแล้วพรุ่งนี้หายเลย มันจะค่อยๆแบบว่าพีคเหมือนเสมหะมันพีคพีคมากๆ แล้วมันจะค่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ จนวันนี้จริงๆแล้วครบตั้งแต่ป่วยมาก็คือครบเกือบ1สัปดาห์แหละที่ไปหาหมอมานะพรุ่งนี้ก็คือครบ1สัปดาห์ ก็คือถือว่าอาการดีขึ้นมากๆ หลายๆ คนที่กำลังสงสัยอยู่ว่าจะรักษายังไงกรณีแบบเสียงหายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทานยาให้ครบโดสที่หมอให้นะคะ แล้วก็ หมั่นทานน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ แล้วก็แบบว่าเสริมด้วยฟ้าทลายโจรนะทุกคนอันนี้ไม่น่าเชื่อ เพราะว่าที่ออฟฟิศแนะนำมานะคะพอทานแล้วรู้สึกดีจริงๆ ก็ตอนนี้ก็คือคิดว่าสำหรับพรุ่งนี้ไปก็คือยาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คงไม่ได้ทานยาละอาจจะทานเป็นแบบโอเค อาจจะมีจิบยาแก้ไอบ้างนะคะ ถ้าเกิดมีไอนิดๆหน่อยๆเจ็บคออะไรเงี้ยก็คือรักษาเป็นแบบทั่วไป แต่ว่าอาการที่แบบหนักๆตอนนี้คือเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้คนทราบแค่นี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับความห่วงใยที่มีให้กันนะคะ เดี๋ยวพี่อากลับมาลงคลิปแล้ว มีเสียงแล้ว เวลาไลน์แมนโทรมาก็แบบตอบได้แล้วอะไรอย่างงี้